สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราก็มาถึงคลิปที่ 6 แล้ว ซึ่งเราจะมาสรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันมาตลอดทั้ง 5 คลิปกันเลยนะคะ จากหนังสือเรื่องคนแปลกเท่านั้นที่สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆได้ เรามาดูกันเลยค่ะว่ามันจะมีข้อคิดอะไรบ้าง และมาเริ่มที่ข้อที่ 1 กันเลยนะคะ การคิดต่างนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ข้อที่ 2 ปัญหาที่คาดเดาไม่ได้มีอยู่เสมอ แต่เราสามารถรับมือได้ด้วยทัศนคติที่ดี และการแสวงหาความรู้ใหม่ๆให้กับตัวเรา ข้อที่ 3 การสร้างสรรค์สิ่งใหม่เริ่มจากความคิดและการลงมือทำ อย่ากลัวที่จะล้มเหลวค่ะ ข้อที่ 4 การรู้จักแบ่งแยกเหตุการณ์สำคัญ ช่วยให้เราโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริงๆในชีวิตของเราค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 5 ความสบายใจอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นตลอดเวลา แต่เราสามารถเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันได้ และสำหรับคนที่คิดว่าตัวเองกำลังจะเริ่มทำอะไรก็ตาม แต่ยังไม่กล้าที่จะลงมือทำนะคะ อยากให้ทุกคนได้มาฟังพอดแคสต์เรื่องนี้ และจงเป็นคนที่กล้าที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำจริงๆ และตัดสินใจให้ดีๆค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่ส่งผลในอนาคตที่ไม่ดีให้กับตัวเอง เชื่อเถอะค่ะ เราคิดแปลกได้ ต่อให้จะโดนดูถูกหรือยังไงก็แล้วแต่ แต่ถ้านั่นเป็นสิ่งที่คุณชอบและอยากจะทำมันจริงๆ คุณจะไม่ลังเลที่จะทำมัน คุณจึงตัดสินใจทำมันเถอะค่ะ อย่าไปสนใจคำพูดของคนอื่นเลย ไอเดียแปลกใหม่ที่คุณกำลังคิดอยู่นั้น อาจจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในอนาคตก็ได้ และอาจจะเป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นหลัง ที่ต้องการนำไอเดียของคุณไปใช้เพื่อพัฒนาตนเองให้มีศักยภาพแบบคุณก็ได้ค่ะ อย่าท้อกับชีวิตนะคะ ทำมันไปเลย ต่อให้มันจะผิดพลาดบ้าง แต่ยังไงมันก็ต้องมีสักวันหนึ่งที่มันสำเร็จขึ้นมาจริงๆ และนี่คือทั้งหมดสำหรับพอดแคสต์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากหนังสือที่มีชื่อว่า คนแปลกเท่านั้นที่สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆได้ ดิฉันหวังว่าพอดแคสต์นี้จะทำให้คุณเห็นคุณค่าของคนแปลกมากขึ้นค่ะ และกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น เพราะใครจะรู้ บางทีคุณอาจจะเป็นคนต่อไปที่สร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ให้กับโลกใบนี้ก็ได้ ขอบคุณที่รับฟัง และพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ